ได้แต่ตั้งคำถามในใจว่าอะไรที่ฉันตามหา คือเงินทองชื่อเสียง ความเชื่อหรือความศรัทธา โอ้
ความสุขทุกที่กำเนิดเกิดจากเราหรือคนบนฟ้า เรากำลังจะเดินไปไหน อะไรที่เราตามหา